มึงรู้ไหมเนี่ยกูไม่ให้ตกกูไม่ให้ตกว่ะ
อุ้ย
โอ้ยกระโดดเลย
ปลาอะไรไม่รู้
นนมองกล้อง บอกดิ พูดดิปลาอะไร
ปลานันจัน
โอเค สวัสดีครับผม Nakeng Fishing นะครับ วันนี้เรามาตกปลาที่บึงทะเลน้อยนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสภาพ หมายนะครับ ด้านหลัง หมา
ครับผมไป อ่า แถว ลำตะคงลำตะคองเงี้ย
โอ้
ไปหมด ไอ้ วัดคูน้อยเนี่ย แต่มันอยู่คนละภาคคนละฟาก
เลยหาตกอยู่แถวนี้
เอ้ยเก้า
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับสี่คัน เดี๋ยวเราลงสี่คันก่อนเอามาทั้งหมดห้าคัน เราลุ้นครับ
ตีต่อ เอาหมดหมด
ตีต่อ
หมด
ไป เอาปลากิน เอาแล้วปลากินแล้วปลากินแล้ว ปลากินแล้ว ปลากินแล้ว
ไม่ใช่อีกคันนึงเต้
คันไหนนี่มันกินคันนี้นะไม่กินนะ
เต้ด้วยเหรอปลาเล็กอะ
ลงน้ำสิลงน้ำ
ยักษ์
เออเนี่ย
ยักษ์
ว่าหลุดเดี๋ยวหลุด
เนี่ยอย่าพูดดิพูดโอ้โห
โอ้โหมันลงน้ำ
ไม่เคยให้กำลังใจเลยพูด
ลงน้ำไป
มามามา
รอมามามา มาแล้วมันมาแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ขึ้นเอง
เฮ้ย
สุดมือ
ช่วยกันจับต
สุดีมือพี่พอดีเลย โอ้ย
เซฟเซฟเข้าอีกหน่อยเซฟเข้าอีกหน่อย
ช่วยกันจับต
ไม่ลงน้ำด้วยนะเดี๋ยวหลุด
ี
เดี๋ยวดิเฉย
รอดตะกร้อไฟไว้หัว
อย่าเพิ่งอย่าดึงอย่าดึงเบ็ดพี่อย่าดึงเบ็ดพี่
อย่าเกียดอ้าว
อย่าดึงเบ็ดพี่ อย่าดึงเบ็ดพี่
เขาดึงขึ้น
มันมีปลาเล็กด้วย
โอ้ย ลื่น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 เฮ้ยพี่ได้แล้ว
ได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวก็กระโดดออกสวิง
เฮ้ย
จะหลุดจะหลุดจะหลุด
เฮ้ยพี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
จะหลุดจะหลุด จะหลุด จะหลุดเอามา
นี่พี่ได้แล้วโอ้
หลุดหลุดเอามา
มาแล้วครับมาแล้วครับ
จะหลุดเอามา
โอ้พี่ได้แล้วพี่ได้แล้ว
หนูต้องตัวมัดมัน
ดู ดูตัวดิดูตัวดิ
เท่าไหร่ก็เท่าไหร่
โอ้
อุ้ยมัน
โอ้ยระวังโดนเบ็ดระวังโดนเบ็ด
ขนาดหนูได้เป็นตัวเลย
เกียดเกียดเบ็ดนะลูก
โอ้ย เดี๋ยวเรา
พี่ พี่
ฮะ
จะหมุนเบ็ดเหรอ
เออเอ็นเอ็นที่หย่อน โอ้ยกระโดดเลย
อุ้ย ปลาอะไร
นู่นกระโดดเลย มาเดินมาพอดีเลย กระโดดน้ำเลยเฮ้ย
ปลาอะไร วันไม่เปล่าล่ะ
โอ้ย
อืม
อ่าหนีเข้ามาดิหนีมาเกลียดหนีมา
หนีแล้วให้หนูหนีลง เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจอปลาดัง ปลาดังปลาดัง ปลาดังลีแรง
อ๋อน้องสุดเอื้อมมันซื้ออยู่ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฉลาดได้แล้ว
โอ้ยสุดเอื้อม โอ้ย
ว้าย
มาอีกแล้วครับ
ได้แล้ว
รุ่นรุ่นอันเนี้ยกระโดดน้ำเลยเดินมา
เจอค่ะ ไปทางกันหูแล้ว
สุดเอื้อมเลย
เอื้อมเลย
อืม
ปลาอะไรหนูอุ้มถ่ายรูปได้นะ
โอ้ย ถ่ายรูปได้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงดิมาจับนี่ทุกคน
ฮะ
อย่าหลุดหลุดหลุดซ้อมเลยนะ
ฮะ
จับนู่นนู่นหันหันไปหากล้องหันไปหากล้องนี่หันไปหากล้อง หันไปหากล้องนี่หันไปหาวิดีโอดิ หันยกขึ้นยกขึ้นนี่ ยกยกขึ้นหนุนมองมองกล้อง บอกปานหุ่นจันทร์พูดดิ
คุณ
ปลาน้ำจาน
เออ
มา
ยิน
มา
นี่กัน นี่กัน ลงแล้ว แล้วไฟอ่ะไฟ
ลม ลมเลย
กระเดือ
โอ้ย
คนหายหมดแล้ว
เอาหัวดันมันเอาหัวดันเหยื่อวะ
อย่าพูดอย่าพูด
เอาหัวดันเหยื่อตึงแล้วหัวดันเหยื่อเนี่ย โอ้ยตึงๆแปลกๆลม ลมพี่ตักเลย
จะเข้าไม่ได้
เอาปล่อยปล่อยให้พี่เขา
เขาตักเอง ให้เขาตักเอง
อยาก
อะไร
อุ้ย คนกัน
ไปดูอ่ะดูดูตัวใหญ่
เฮ้ยมันคนกัน
ทันไหม
กัน จริง
ไม่ใช่ คนหนองโคขาม
จริง มันคนจริง
เฮ้ยตัวนี้ใหญ่ว่ะ
โอ้ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้โลกว่า
ไข่มั้ย
โอ้ยยังไม่ออก เอานี่เอามานี่เอานะ กินแล้วกินไอ้ปลามากินแล้ว
กินดิ
โอ้โห เบ็ดเบ็ดหนู พ่อ
เออ โอ้มันอ่อนแล้วอ่ะโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
ใหญ่จังเลย
เออ รออ่อนแล้วมันอ่อนแล้ว
อืม
อุ้ย
ปลาอะไรเนี่ย
เอาเอา
อืมพัน
จัน
เออตัวใหญ่ตัวนี้
จะวิ่งชิ่ง
โอ้ย
โอ้ย
อ่อนแล้ว
อะไรได้มั่ง
โอ้ยลอกไม่ค่อยดี
ไปดูก่อนดิปลาอะไรปลา
ลอกจะพังเลยนะ
หรือเปล่า ใหญ่
อืม
นี่เท่าไหร่วะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเอาตีลงกัน เดี๋ยวแป๊บนึง้
โอ
อ๋อ ติดโคตรมิน นะ
ปลาหนีมาลูก
ไอ้ไม้นี้มา
หยุดหยุด
ปลา
หยุดไป
เดี๋ยวนะเขาจะปลดเบ็ด
ครับนะนนมองกล้อง บอกดิพูดดิปลาอะไร
<laughs>
ปลานะจัน
โอเคมา
เอา จะมาเอารถมาเอาอะไรตั้งอะไร
เนี่ยไง
ฮะ
ต้องปล่อยอย่างนี้มา ปล่อยให้เป็นคู่คู่
<laughs> มาเป็นคู่เลย
กลับบ้านแล้วครับ
นะ
มาเป็นคู่คู่ กินให้มันดึงแบบให้มันเหนื่อยอ่ะ
เออ วันนี้เปี้ยตึงเปี้ยนี่นะ
ตอนนี้ผมเก็บเบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเราให้ดูผลงานก่อนกลับครับ ปลานิลน้อยๆ
โอ้ยอะไรน่ะ
ตัวคุณตรวจร้านก่อนร้านไหนแซ่บหรือไม่แซ่บ
ไหนจะโตเกียวไหนจะโอ้ยขนมปังขนมปังใครอร่อยแม่รู้หมดอ่ะ
อย่างเงี้ยแน่นอนอย่างคุณเนี่ย
นี่ครับผลงานครับก่อนกลับ ตอนนี้เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่คือผลงานของเราครับ ไปปลานวลจันทร์ ไอ้สวยเลยครับนี่ครับนี่ดูมือผม ปลานวลจันทร์ครับสามตัวแล้วก็ปลานิลน้อยครับ ขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณที่รับชมครับบ๊ายบายครับ